กินขนมวงพิจิตรครั้งแรก
อื้อหือ มันหวานไหมเนี่ย หวานใช่ไหม ฮะ
ก็เหมือนขนมวง
ขนมวง ป๋าบอกขนมวง
ใช่
เขาตั้งชื่อว่าขนมวงไง
ตามันจะดูแค่ขนมวง ราดด้วยน้ำตาลแล้วก็แป้ง แล้วก็แป้ง
ติดฟัน แป้งหนึบหนึบ
เออ แป้งหนึบ
น้ำตาลหนึบหนึบ
ไม่ใช่แป้ง
คิดไม่ออกอ่ะ
มันไม่ใช่ขนมปัง
เออ ไม่ใช่ขนมปังอ่ะ เนี่ย แป้งหนึบหนึบเหนียวเหนียวอ่ะ โอ้ กรอบๆ เนี่ย
เออ เจอน้ำตาลเข้ามา
ขนมอะไรสักอย่าง เนี่ย ติดฟันเนี่ย ดูดิ น้ำตาลติดฟัน แต่อร่อยนะ ขนมเหมือน เอ้ย แป้งเหมือนขนมไข่หงส์อะ เออ มันคือน้ำตาล เอาลองกัดสิ ไง อ๋อ ไม่แวะหาเปล่า อร่อยเนาะ
ทางจระเข้
อร่อยไหม อร่อยเฉย โคราชไม่มีกินนะลูก
ไม่เจอ
เออ อร่อยเฉยเลย ใช่ไหม น้ำตาลมันจะกรอบ
ๆ เปรี้ยวเกิน
ขนมอะไรนะ
ขนมวง
แน่ใจว่าชื่อนี้
เปิดให้ดู
ขนมวง
ขนมวง